กินข้าวก่อนไหม
ผมมีอะไรจะบอกกับคุณด้วย ความในใจของผมครั้งนี้เนี่ย มันคงไม่ต้องพูดหรอก มันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลย เกิดมาทั้งชาติ เพิ่งได้เจอผู้หญิงสวยวันนี้แหละ นางเอกตุ้ยนุ้ย ปุยปิยนุช
ก็เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเลย ไม่เป็นไรเห็นว่าป่วยอยู่ให้อภัย
เชิญยืนจ้ะ
ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพ
ยืนไหวเหรอ
อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่ารัก
น่ารัก
อยากบอกยิ่งนะแต่ใจ ไม่กล้า
สงสัยอยู่โรงพยาบาลคงจะเหงา
ได้พบแม่คุณเป็นบุญหรือวาสนาเพียงแค่สบตาพาใจ รำเพอ
อยากบอกให้รู้ ด้วยคำว่ารัก
หวานเจี๊ยบ
อยากบอกยิ่งนักว่ารัก รักเธอ สี่ห้อง หัวใจ ที่เคยเสนอ ขอมอบแต่เธอผู้เป็นดวงใจ
ฉันเฝ้าเพ้อเฝ้าฝันรำพันห่วงหา คิดถึงการดาบข้าวกินไม่ได้ ยามหลับตานอน
เจ้าชู้
ทอดถอนอะไร คิดถึงจนใจ จะขาดร้อนร้อน
นุชกับฝีมือ
อยากบอกให้รู้ด้วยคำว่ารัก อยากบอกยิ่งนักว่ารัก ควันหอม
รักจริงจากจุย ไม่ใช่หลอกลอน คิดถึงปุยนอนแล้วก็ ละเมอ รู้ไหม ว่าเขาอะ คิดอย่างไรกับตัวเอง
เราเพิ่งจะเจอกันเธอมาคิดอะไรกับฉันเหรอฮะ
เจอกันครั้งแรกก็จริงอะแต่ถ้าใจมันรับรู้อะทุกอย่างก็ไม่สำคัญแล้ว
เธอคิดอะไรกับฉันเหรอ
ฟังเพลงนี้นะทำให้ฉันไปละเมอเลย
ทีแรกกูก็ไม่คิดกูเริ่มคิดแล้วล่ะ
คิดอะไร โอ้ เพ้อเฝ้าฝัน
ในเรื่อง
เรื่องผ่านห่วงหา คิดถึงการดาบ ข้าวกินไม่ได้ ยามหลับตานอน ทอดถอนอะไร คิดถึงจนใจ จะขาดร้อนร้อน
อยากบอกให้รู้ ด้วยคำว่า รัก อยากบอกยิ่งนัก ว่ารัก ขวัญอ่อน
รักจริง จากใจ ไม่ใช่ หลอกลอน คิดถึงปุยนอน และก็ ละเมอ
โอ้โหหอม
ฉันนี่นะ ดูท่าเหมือนจะหายดีแล้วหายดีแล้วใช่ไหมฮะ
อะไรนะจ๊ะ
หายดีแล้วเหรอ
ก็ไม่ได้เจ็บอะไรขนาดนั้นพอเจอความรักเนี่ย ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณเราน้ำใจนะมอบให้กับน้องซันและก็น้องปุยนะครับ
นี่จะมีกระเด็นมาถึงพวกเราคนละร้อย
ขอบคุณสาวชลบุรีนะจ๊ะ
ไม่มีแล้วรางวัลมึงกับรางวัลกูมันผีพุ่งใต้
คุณชนะ
ยังไงอะ
ขอบคุณครับ
แวบเข้ามาแล้วก็หายไปเลย
คุณครับ
จ๋า
ไม่ทราบว่าคุณน่ารักแบบนี้เนี่ย ทำให้ราชันพวกนี้หลงรักในตัวคุณ อยากรู้ว่าคุณชื่ออะไรอะผมลืมถามอะ
ใช่สิ เมื่อครั้งก่อนที่เราเจอกันฉันไม่ได้แนะนำตัว
ฉันชอบ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ
แนะนำครับ
รู้เจอใครมันก็ชอบอ๋อ
ฉันเอง คือข้าหลวงอัญชลีจ้ะ
คุณ